จะมาทำหมกปลาสวายนะเพื่อนๆนะเนี่ยหมกปลาสวายมีไข่ด้วยนะเพื่อนๆนะ หมกปลาสวายใส่ไข่เราซื้อมาจากตลาดนัดห้าสิบบาทนะเพื่อนๆนะเราจะหมกเราจะมาดูว่าจะได้กี่หมกนะเราใส่สมุนไพรมากมายเลยนะเพื่อนๆมีใบยอนะมีผักนางตรู่นะนางเลิศนะแล้วก็ผักแยงนะเพื่อนๆนะโหระพานะนี่สาผักสีผักเลยนะตามเครื่องแกงแบบบ้านๆข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะแล้วก็ หอมแดงนะพริกแค่นี้พอนะเพื่อนๆนะแล้วก็ใส่ไข่ไปหนึ่งลูกนะเพื่อเขาจะได้จับกันนะเพื่อนๆนะเราใส่ไข่ไปหนึ่งลูกพอเราหมกขึ้นมาแล้วเขาจะจับกันเป็นก้อนเขาจะสวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆนะเราจะโอ้มาดูกันนะว่าจะได้กี่ห่อนะเพื่อนๆนะปลาสวายนะ นี่นี่นะจ๊ะสองใบสองใบแบบนี้นะนี่นะจ๊ะเราหมกแบบนี้ หยิบมาแบบนี้ เรียบร้อยเพื่อน ได้ห้าหมกนะเพื่อนๆนะได้ห้าหมกนะเราจะมานึ่งกันสักสิบห้านาทีนะเพื่อนๆนะ ห้าหมกพอดีน่าจะสุกแล้วนะเพื่อนๆนะนี่ สิบห้านาทีผ่านไปนะเอาอีกสักห้านาทีนะเป็นยี่สิบนะ เปิดดูก่อนเช้านี้นะเห็นไหมนี่โอ้ยเสร็จสุกแล้ว สวยงามเห็นไหม โอ้ยเป็นตาแสบบ่ หมกปลาหมกไข่ปลาสวายแต่มีเนื้อปลาด้วยนะเพื่อนๆนะแบบนี้นะจ๊ะสุกแล้วออกมาหอมหอมเพื่อนๆเอ้ยหมกปลาสวายค่อย กับข้าวเหนียวร้อนๆนะแซ่บ